สวัสดีนะครับพบกับผมนะครับเป็กนะครับเช่นเคยนะครับวันนี้ จะมา พูดถึงคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมนะครับซึ่งเป็นข้อสอบในการสอบครูผู้ช่วย ของอาชีวะ ปี 55 นี้นะครับ คุณธรรมนะครับ ตามพจนานุกรมนะครับแปลว่าสภาพคุณความดีนะครับคุณธรรมแปลว่าสภาพคุณความดีนะครับ ส่วนจริยธรรม แปลว่าธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัตินะครับ จริยธรรมแปลว่าธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติส่วนค่านิยมนะครับ ตามพจนานุกรมครับสิ่งที่บุคคลหรือสังคมยึดถือเป็น เครื่องช่วยตัดสินใจนะครับและกำหนดการกระทำของตนเองนะครับ หลักการจำนะครับ คุณธรรม แปลว่าสภาพคุณความดีคุณกับคุณครับสภาพคุณกับคุณธรรมนะครับส่วนจริยธรรม แปลว่า ธรรมก็มาขึ้นต้นด้วยธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัตินะครับ ส่วนค่านิยมแปลว่าสิ่งที่บุคคลหรือสังคมยึดถือเป็นเครื่องช่วยตัดสินใจนะครับคุณธรรมหลัก4ประการนะครับ แนวคิดของอริสโตเติลนะครับอันนี้รู้ไว้นะครับไม่เสียหายนะครับ ของ4ประการของ ความคิดของอริสโตเติลนะครับ 1. ความรอบคอบ 2. ความกล้าหาญ 3. การรู้จักประมาณ 4. ความยุติธรรมนะครับ ก็มีเรื่องนึงครับก็คือเป็นคุณธรรมที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับในหลวงของเรานะครับทรงพระราชดำรัส และพระราชทานไว้เมื่อวันจันทร์ที่ 5 เมษายน 2525 นะครับเนื่องในโอกาส เฉลิมฉลองกรุงเทพมีอายุครบ 200 ปีนะครับเป็น 1. การรักษาความสัตย์นะครับ 2. การรู้จักข่มใจ 4. การอดทนอดกลั้นและอดออม 3. การอดทนอดกลั้นและอดออมนะครับ 4. การรู้จัก ละวางความชั่วความทุจริตนะครับ และรู้จักสละประโยชน์ส่วนน้อยของตนนะครับเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนรวมใหญ่ของบ้านนะครับธรรมที่ในหลวงให้ไว้นี่ครับถ้าเปรียบกับคุณธรรมนะครับเป็นคุณธรรมของฆราวาสนะครับฆราวาส4นะครับก็คือสัจจะธรรมะขันติจาคะนะครับสัจจะคือการความซื่อสัตย์แก่กันนะครับ ธรรมะรู้จักข่มจิตใจของตนนะครับขันติความอดทนอดกลั้นนะครับจาคะสละให้ปันสิ่งของตนแก่คนอื่นที่ควรให้นะครับ ฆราวาสธรรม4นะครับเป็นคุณธรรมของผู้ครองเรือนนะครับ คำว่าทศพิธราชธรรมนะครับ เป็นธรรมของผู้ปกครองนะครับมี10อย่าง ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงสอนไว้10ประการนะครับซึ่ง ผู้บริหารการศึกษาควรจะนำไปใช้นะครับคือทานศีลบริจาคอาชวะมัทวะตบะอโกทะอวหิงสาขันติอวโรธนะนะครับทานคือการให้หรือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ2ศีลก็คือการควบคุมพฤติกรรมทางกายและทางวาจา รักษาเกียรติคุณให้สมควรเป็นตัวอย่างและเป็นที่เคารพนับถือของผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ3บริจาค ได้แก่การเสียสละความสุขสำราญตลอดชีวิตนะครับ บริจาคนะครับการเสียสละความสุขสำราญตลอดชีวิต ของตนเพื่อประโยชน์ของสุขของประชาชนนะครับอาชวะนะครับคือความซื่อตรงทรงสัตย์ปฏิบัติหน้าที่หรือภารกิจโดยสุจริตนะครับมีความจริงใจ มัทวะนะครับความอ่อนโยนมีอัธยาศัยมีมนุษยสัมพันธ์นะครับตบะนะครับได้แก่ความภาคเพียรในการเอาชนะความชั่วนะครับระงับยับยั้งข่มใจได้ไม่ยอมให้หลงไหลหมกมุ่นในลาภยศสรรเสริญอโกธะนะครับความไม่โกรธนะครับอโกธะนะครับถ้าดูจริงๆก็อโกรธอโกรธคือไม่โกรธนะครับความเย็น อวิหิงสาความไม่เบียดเบียนครับไม่บีบคั้นกดขี่ผู้ใต้บังคับบัญชา ขันติอะไรครับขันติความอดทนนะครับ อวิโรธนะนะครับความไม่ผิดทำนองคลองธรรมนะครับไม่ลำเอียงครับหรือว่าเสมอต้นเสมอปลายนั่นเองนะครับต่อไปเมื่อสักครู่นี้เป็นธรรมของผู้ปกครองแผ่นดินนะครับต่อไปนะครับคุณธรรมของผู้บริหารศึกษาและผู้บริหารการศึกษานะครับมาดู กัลยาณมิตรธรรม7นะครับกัลยาณมิตรก็คือธรรมของ บุคคลที่เป็นเพื่อนที่ดีนะครับ ก็ครูเรา น่าจะเอาไปใช้นะครับ มีอยู่7อย่างนะครับปิโยนะครับปิโยแปลว่าน่ารักนะครับคือครูต้องเป็นผู้ให้ความสนิทสนมแก่ศิษย์ให้ศิษย์มีความสบายใจนะครับต่อไป2ครุนะครับหมายถึงน่าเคารพนะครับครูต้องดูแลและปกครองศิษย์ให้มีความรู้สึกอบอุ่นใจเป็นที่พึ่งได้นะครับรู้สึกปลอดภัยครูต้องประพฤติสมควรแก่ฐานะนะครับข้อ3ครับภาวะนิโยนะครับแปลว่าน่ายกย่องนะครับครูจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้และภูมิปัญญาแท้จริงนะครับอันนี้ต้องสอนต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในวิชาการนะครับข้อ4วัตตานะครับวัตตาแปลว่าพูดนะครับครูต้องรู้จักพูดให้ศิษย์เข้าใจในให้ตรงตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับสอนในสิ่งที่ถูกต้องไม่บิดเบือนนะครับและครูจะต้องรู้จักสอนด้วยความสนุกสนานเหมาะสมกับวัยของผู้เรียนนะครับข้อ5นะครับวจนะขโมนะครับมีความอดทนต่อถ้อยคำนะครับครูต้องพร้อมที่จะรับฟังคำปรึกษาการซักถามคำเสนอแนะและคำวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่ฉุนเฉียวนะครับและสามารถควบคุมอารมณ์ได้นะครับวจนะขโมนะครับขโมนะครับ คัมภีรัญจะกถังกัตตานะครับ ก็คือกล่าวเรื่องลึกล้ำได้นะครับครูต้องอธิบาย เรื่องยุ่งยากซับซ้อนให้เข้าใจได้ง่ายนะครับข้อนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนะครับแต่ว่าถ้าทำได้จะดีมากนะครับก็คืออธิบายเรื่องที่ยุ่งยากให้เข้าใจง่ายได้นะครับข้อ7โนจัต ฐานีนิโยชเยนะครับ ก็คือโนคือไม่นะครับ <laughs> ไม่แนะนำในเรื่องเหลวไหลนะครับหรือชักจูงไปในทางเสื่อมเสียนะครับมี7อย่างนะครับกัลยาณมิตรปิโยน่ารักครุน่าเคารพภาวนีโยน่ายกย่องโยคือยกย่องครับวัตตาการพูดวจนะขโมนะครับทนต่อถ้อยคำคัมภีรัญจะนะครับกล่าวเรื่องเลื่อมได้โนจัตฐานีนิโยชเยไม่แนะนำในเรื่องเหลวไหลครับโนคือไม่นะ อันนี้ได้จากมาจากอาจารย์ปอนะครับโนไม่ต่อไปพรหมวิหาร4นะครับคุณธรรมของผู้เป็นใหญ่นะครับมีอยู่4อย่าง พรหมวิหาร4นะครับมีอยู่4อย่างเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับเมตตาคือรักใคร่ปรารถนาจะให้เป็นสุขกรุณาความสงสารนะครับ มุทิตาความพอยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี อุเบกขาความวางเฉยไม่ดีใจไม่เสียใจเมื่อผู้อื่นถึงความวิบัตินะครับ เมตตาคือรักใคร่นะครับ ข้อนี้ธรรมของผู้เป็นใหญ่ พรหมวิหาร4นะครับ อิทธิบาท4เป็นคุณธรรมทำให้ประชาชนประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเราจะสอบ ให้ได้นะครับ เราต้องมีอิทธิบาท4นะครับ เพื่อความสำเร็จนะครับ มี1ฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสานะครับ ฉันทะคือความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นครับ เช่นเราจะสอบเนี่ย เราต้องมีความพอใจที่จะสอบอันดับแรกเลย ต้องมีความพอใจที่จะทำ ถ้าขาดข้อนี้ไปก็สอบยากนะครับ ต้องมีความพอใจก่อน ฉันทะวิริยะนะครับ วิริยะ ก็คือความเพียรประกอบในสิ่งนั้นนะครับ วิริยะก็คือความพยายามความเพียรนะครับ เมื่อเราพอใจแล้วเราก็มีความเพียรที่จะทำในสิ่งนั้นนะครับ แล้วก็จิตตะนะครับ ฉันทะวิริยะจิตตะ เพียรแล้วเราต้องมีความเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นนะครับ ไม่วางทุละนะครับ พยายามแล้วเราต้องมีความเอาใจใส่กับ ในสิ่งที่เราจะทำด้วยนะครับ ไม่วางทุละนะครับ ไม่คือทำเป็นสม่ำเสมอ พยายามแล้วก็เอาใจใส่กับมันนะครับ วิมังสานี่คือมันติดตามพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้นนะครับ วิมังสานี้ก็จะเป็น พยายามที่จะรู้ว่าทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้เข้าใจในเหตุในผลนะครับ นี่เป็นคุณธรรมแห่งความสำเร็จนะครับ อิทธิบาท4ต่อไปสังคหวัตถุ4นะครับ คุณธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ สังคหวัตถุ4มีอยู่4อย่างด้วยกันคือ1ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมณตตานะครับ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมณตตา ทานนี้คือให้ปันสิ่งของของตนนะครับ ของตนก็ไม่ใช่ของผู้อื่นนะครับ ปันสิ่งของของตนแก่ผู้อื่นนะครับ ที่ควรให้นะฮะ ปิยวาจาคือเจรจา วาจาที่อ่อนหวานนะครับ อัตถจริยาประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น สมณตตาความเป็นคนมีตนเสมอเสมอไม่ถือตัวนะครับ ธรรมของฆราวาส4นะครับ อันนี้เป็นธรรมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ไว้เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2525 นะครับ ในการ เฉลิมฉลองกรุงเทพมีอายุครบ 200 ปีนะครับ สัจจะธรรมะขันติจาคะนะครับ สัจจะคือซื่อสัตย์แก่กัน ธรรมะรู้จักข่มจิตของตน ขันติอดทน จาคะสละนะครับ ให้ปันสิ่งของของตนแก่คนอื่นที่ควรให้ปันนะครับ คุณธรรมมันเป็นเครื่องคุ้มครองโลก หิริโอตปะนะครับ หิริได้แก่ความละอายแก่ใจในการทำบาป โอตปะได้แก่ความเกรงกลัวต่อบาปและผลแห่งบาปนะครับ ถ้าคนเรามีหิริโอตปะแล้วผมว่าโลกเราน่าจะมีความสงบสุขนะครับ หิริได้แก่ความละอายแก่ใจในการทำบาปนะครับ โอตปะคือความเกรงกลัวต่อบาป อันนี้มาดู ธรรมของครูกันอคติ4ความลำเอียงคุณธรรมที่ครูไม่ควรปฏิบัตินะครับไม่ควรนะครับอคติ4ฉันทาคติลำเอียงเพราะรักเด็กคนนี้ให้คะแนนคนนี้เยอะไม่ได้นะครับฉันทาคติโทสาคติลำเอียงเพราะไม่ชอบคนนี้ก็เลยให้คะแนนน้อยอย่างเงี้ยก็เป็นการลำเอียงโมหคติลำเอียงเพราะความเขา นะครับ ภยาคติลำเอียงเพราะความกลัวเกิดจากการ กลัวนะครับ อริยสัจสี่นี้เป็นความจริงอันประเสริฐ4ประการนะครับได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับทุกข์ได้แก่ความไม่สบายกายไม่สบายใจต่างๆนะครับเพราะเป็นเหตุทนได้ยากนะครับ ก็คือทุกข์นั่นเองครับเมื่อนี่เป็นความจริงครับคือไม่สบายกายต่อไปสมุทัยคือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นะครับก็คือความอยากได้เป็นตัณหาต่างๆนะครับนิโรธก็คือความดับทุกข์นะครับได้แก่ก็คือทำคือหนทางความดับทุกข์นะครับมรรคก็คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นะครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเกี่ยวกับ ทุกข์ทุกข์คือทุกข์สมุทัยก็คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธก็คือ ความดับทุกข์นะครับ มรรคก็คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นะครับ ต่อไปนะครับ มรรค8นะครับ มรรค8นี้เป็นทางปฏิบัติเพื่อ ทางปฏิบัติหรือทางดำเนินชีวิตนะครับมรรค8นี้ ก็เป็นหนทางถึงความข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั่นเองนะครับซึ่งมาจากอริยสัจสี่ มรรค8ก็จะมี1สัมมาทิฏฐินะครับปัญญาอันเห็นชอบสัมมาสังกัปปะดำริชอบสัมมาวาจาเจรจาชอบสัมมากัมมันตะ ทำงานชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะเพียรชอบสัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบครับเรื่องของค่านิยมนะครับค่านิยมนี้ตามในมติการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่27พฤศจิกายน2527นะครับก็ถือปฏิบัติตามนโยบาย4ประการอย่างนี้นะครับ 1. การประหยัด 2. การนิยมไทย 3. วินัยของชาติ 4. ความสะอาดของบ้านเมืองครับการประหยัดการนิยมไทยวินัยของชาติความสะอาดของบ้านเมืองนะครับแล้วก็มีเรื่องที่พูดถึงค่านิยมนะครับเป็นประกาศของคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับเรื่องค่านิยมพื้นฐานนะครับประกาศไว้ก็คือ เชิญชวนให้ทุกคนร่วมกันเสริมสร้างและปลูกฝังและปฏิบัติตามค่านิยม5ประการมีดังนี้ครับ 1. การพึ่งพาตนเองขยันหมั่นเพียรและมีความรับผิดชอบนะครับ 2. การประหยัดและอดออมนะครับ 3. การมีระเบียบวินัยและความเคารพกฎหมาย 4. การปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนา 5. ความรักชาติศาสน์กษัตริย์นะครับค่านิยม5อย่างนะครับที่คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับประกาศไว้นะครับเรื่องค่านิยมพื้นฐานของไทยนะครับ ก็ถ้าจำไม่ได้ก็ฟังอีกสัก 2-3 รอบก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ สำหรับเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมนะครับก็คงจะพอแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ให้การรับฟังนะครับขอให้ทุกคนสอบได้นะครับขอบคุณมากครับจากผมเป็กนะครับ
เมื่อเธอไม่อยู่